เป็น ลิงหรือลิงจะมายิงฉุบกับหนอนไม่ได้ เราจะต้องยิงฉุบกับ วรรณะเดียวกันเท่านั้น หนอนก็กับหนอนแมงสาบก็แมงสาบลิงก็ลิงหมาก็หมาคนก็คน ถ้าเราไม่ชนะใครเลย เราก็เป็นเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเราก็ต้องหาคู่ยิงฉุบไปจนกระทั่งสุดท้ายเราจะได้อัปเดตขึ้นไปพัฒนาการขึ้นไปโอเคพร้อมเริ่มจากเป็นหนอนก่อนเลยครับทุกคน อย่าเพิ่งยิงฉุบกันจนกว่าครูจะบอกว่าเป่ายิงฉุบถึงจะยิงฉุบได้ ทุกคนเป็นหนอนนะครับพร้อม เคลื่อนที่ หนอนไม่คุยภาษาคน ทักทายกันเจอกันเสร็จปุ๊บเตรียมตัวเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ ใครที่ได้เป็นแมงสาบแล้ว ใครยังเป็นหนอนอยู่เตรียมรอต่อไป รอสัญญาณแมงสาบจับไปคุยกับแมงสาบ จับคู่กับแมงสาบและเป่ายิงชุบ ลิง ลิงหาลิงก่อนแมงสาบหาแมงสาบที่เหลือ หนอนหาหนอนที่เหลือแล้วยิงฉุบการเตรียมเป่ายิงชุบ เดี๋ยว เมื่อกี้ พอเป็น ไม่ใช่เป็นลิงนี่เป็นหมาก่อน จากหนอนขึ้นมาเป็นแมงสาบจากแมงสาบเป็นหมาก่อน หมาเจอหมาแมงสาบหาแมงสาบหนอนเจอหนอนเป่ายิงชุบ ใครเป็นคนแล้วมาอยู่ข้างครู หาลิงลิงหาลิงแมงสาบหาแมงสาบ เป่ายิงชุบ ใครเป็นคนแล้วมาอยู่หลังครู
ครูครับหมาแล้วเป็นไรนะครับ
หมาแล้วเป็นลิง เตรียมตัวเป่ายิงชุบ เอาหาคู่เราเป่ายิงชุบเป็นคนแล้วมาอยู่ข้างครู ใครเป็นลิงอยู่ใครเป็นลิงอยู่ เป่ายิงชุบ ชุบชุบ ชนะแล้วมาเป็นคนเป็นคนมาอยู่ข้างนี้ เป็นลิงใครเป็นลิงอยู่ลิงอยู่3ตัวเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ ท่านผู้ชมครับ และสี่คนข้างหน้าคือคนที่ไม่มีพัฒนาการอะไรเลย
โอ้ยเกือบจะได้เป็นคน
ใครเป็นหนอนครับ ไม่ชนะใครเลย ใครเป็นแมงสาบ ชนะหนึ่งครั้งใครเป็นลิง เป็นลิงใครเป็นหมาเป็นหมาเป็นหมาชนะสองครั้งและเป็นลิง
มันต้องมีครบอยู่แล้วไง เอาเหรอต้องเหลือ
เราจะให้สี่คนนี้ทำอะไรดี ในฐานะที่เขาไม่มีพัฒนาการเลยช้าทุกอย่าง อยากดูเขาทำอะไร แน่นอกมา เรามีเพลงเปิดหรือว่าเราจะร้องให้เขาเต้น สุดยอด
ขอบียองเซ่แล้วกันสี่บียองเซ่เลย มีเพลง
เอาแน่นอกเอาแน่นอกก่อนก็ได้ ใครจะช่วยตีกลองให้
พี่หาพี่กอง พี่เบลร้อง
เรานั่งดูเดี๋ยวเราจะโหวตคนที่แน่นอกแบบว่าโดนใจสุดออกรอบละคน ใครลีลาสะเดาสุดผ่านใครยังไม่สะเดาก็ซ่อมรอบสองไป โทษลูก มา ทำไมไม่ออกมาแล้ว รอบที่หนึ่งผ่านไปประทับใจการเต้นของใครมากที่สุด ยัง เป็นหมอลำเหรอ
เป็นหมอลำไหมเพื่อน
เอาแนวเซ็กซี่ดีกว่ามันจะได้แบบว่าระเบิดตัวเองออกมาเยอะๆเอาเข้าท่อนไหนพี่ถัง เอาเข้าท่อนไหน
ไอ้นี่ก็ได้หมอลำก็ได้ไป
เอาหมอลำก็หมอลำใครจะช่วยร้องอ่ะ งั้นเดี๋ยวฟังดนตรี
ยากละ
ยากยาก
จังหวะเมื่อกี้
ฮัลโหล
มันนี่ละมาเด่นมันวนอ้าว
อ้าวให้ใครครับ ให้ใครเข้าครับให้ใครกลับมาได้ ใครว่าเนเน่ใครว่าเนเน่เต้นสะเดาสุดยกมือขึ้น ไม่มีใครว่ามุกยกมือขึ้น หนึ่งเสียงใครว่าฟลุก หนึ่งเสียงใครว่าแนน ไม่มี หนึ่งใครที่ได้หนึ่งเสียงยิงฉุบการใครชนะได้เข้า เป่ายิงชุบ โอเค รอบที่สอง
มือนี้ละมาเล่นมวน มือนี้ละมาเล่นมวน ดาวพาดคอ
ใครว่าฟุกสะเดาแล้วยกมือขึ้น เนเน่โอ้ย แนน เนเน่กลับไป เอางี้สงสารสองคนนี้แล้วเรามาเริ่มอีกรอบดีกว่าอยากเห็นอีกสี่คนมา
เอาแล้วไง
ทุกคนกลับมาเป็นหนอนเหมือนเดิม คราวนี้ไม่ต้องรอสัญญาณจากครูพอเจอคู่ที่แมทช์กันใช่กันปุ๊บยิงฉุบเลยพร้อม 1 2 3เริ่ม แมงสาบเป็นหมาเป็นหมาเป็นหมา โน่นโน่นโน่น เฮ้ยยังเกินอยู่คนหนึ่ง ใครเป็นหนอน ใครเป็นแมงสาบนี่ไงแล้ว เป่าเย็น เป่าเย็นชุบ เป่าเย็นชุบ เป็นอะไร เป็นลิงเป็นหมาก่อน
ต้องผ่านด่านก่อน
เฮ้ย มาเจอกันลิงใครชนะเป็นมนุษย์ ชุบ
1 2 3 1 2 3เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เป่าเย็นชุบ
ชนะทุกคนเลยอะ
เฮ้ย เมื่อกี้คนที่ไม่มีพัฒนาการส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆคราวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแมนๆกันหมดเลยเราอยากเห็นแมนๆทำอะไรกันดีครับ เซิร์ง
เต้นเซ็กซี่
เอาเซ็กซี่ใช่ โอเคไปยืนเข้าแถวมีเพลงเปิดไหม ไม่มี
ร้องเลยดีกว่า
ร้องเลยดีกว่า หรือเพลงแดนซ์มีไหมที่ครูเขาทิ้งไว้ให้เราซ้อม อ๋อ ว้า
มันไม่แต่มันเซ็กซี่แบบไหนอะ
ร้องเลย ร้องเลยร้องเลย ใครเซ็กซี่ที่สุดก็จะได้กลับมาเป็นคนแรก
ขอเดานะ คนนั้นน่ะ ขอเดานะ
พร้อม
นี่
ใช่แล้วใครจะแรดกว่ากัน
เซ็กซี่ให้เป็นผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ใช่ ใครจะเป็นผู้หญิงที่ดูแรดกว่ากันแรดที่สุดได้เข้าก่อน
พี่เทม
มาเพลงมาเลยเพลงอะไรก็ได้ที่เหลือช่วยทำจังหวะ
ไม่ขึ้นเลย เอาโน้ตมาเปิดได้ป่ะ
ต้องเต้นต้องอยากเห็นมุมนั้นเขา
You're the only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one I keep you all. You're the one you always call. When I need to make everything stop. Finally, you put my love on top, baby. Put my love on top.
อ้าวหยุด
ตอนแรกก็บอกทำไม่ได้กันเลย เราก็นึกว่าทำไม่ได้จริง
นั้นอยู่ต่อแน่นอน ใครว่าถังเบียร์สุดๆแล้วยกมือขึ้น
เฮ้ยทุกคน
ถ้าถังเบียร์ก็เท
เสียใจด้วยพี่ถัง
ยัง
เทม
ยัง
เทมผ่านก็ไปนั่งได้ สอยกลับไป อ้าวอีกท่อนหนึ่งหรืออีกเพลงหนึ่งก็ได้
You got my temperature rising like El Nino. You got my temperature rising like El Nino. You got my temperature rising like El Nino. Can you feel the fire in my eyes? I'm gonna see I can take you to a place where the sun don't shine. Girl, no, no, baby, shine.
โอเค ใครว่าพี่ถังสุดๆยกมือขึ้น สี่เสียง
ครูเล่นหนอนอีกรอบหนึ่งครูเล่นหนอน
อีกรอบนึงใช่ไหม
อีกรอบหนึ่ง
เอาได้ใครว่านัน ใครว่านันไม่มีใครว่าถังเบียร์ เดี๋ยว ยกทีเดียวนะยกให้ทีเดียวนะ5 6 7 8 9ใครว่าพี่ถัง1 2 3 4 5โอเคถังเบียร์มา
ครูหนอนอีกรอบหนึ่งจริง
จะให้เขาไหมเขาขออีกรอบหนึ่ง ให้ไหม
หมอลำไม่ได้เหรอ
อ่ะขออยากเต้นหมอลำ
ไม่เป็น
เพราะว่าวีคนี้เป็นวีคแบบจุดอ่อนใช่ไหม อะไรถนัดเราไม่ให้ทำใช่ไหม
เทวดาแล้วไง
เทวดาเลย
มา ที่เหลือสร้างจังหวะ โอ้ไอ้นี่พอหลุดพ้นโทษออกมาลงโทษคนอื่นต่อ
มา
พร้อม3 4
1 2 3ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไผแต่งแต่รถมอเตอร์ไซค์เทไปกะเทมาให้ชาวบ้านเขาซาไปทั่ว เมินบ้านโทรศัพท์คุยเศร้าแม่เอ้ยเป็นวันวันโทรศัพท์คุยเศร้าแม่เอ้ยจนดำกัน
โอเค ใครว่านันยกมือขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วในที่สุดเขาก็มาเป็นศิลปินเดี่ยว
ให้เต้น ICU เต้นท่าเขา ICU
หัวแล้ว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 
อ่ะโอเคโอเคกลับมาได้เชิญกลับไปนั่งด้านนู้นเหมือนเดิม
แกล้งกันสุดฤทธิ์อะ
รอบต่อไปสุดไม่ได้
โอ้โหไม่ไปด้วย ชอบตรงนี้แหละ ชอบตรงไม่ให้นั่งเลย ฟังเลย ลากมาลากจะเข้าข้างหลังนี่ลาก โอ้ยอยู่ทีม
อ่ะทีนี้เรามาคุยกันต่อ
อยู่ทีมนี้
พยายาม